เผยข้อมูล Samsung Galaxy Z Flip ห้า อาจมีหน้าจอฝาพับใหญ่ขึ้น และไม่มีรอยพับตรงกลาง ล่าสุดได้เริ่มมีข่าวลือว่า Galaxy Z Flip ห้า จะมีหน้าจอฝาพับที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมครับ และจะไม่มีรอยพับตรงกลางหน้าจออีกต่อไปแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้มาจาก Ross Young ซี อี โอ ของ Display Supply Chain Consultant ซึ่งเป็นแหล่งข่าววงใน ได้เผยว่า Galaxy Z Flip ห้า จะมีหน้าจอฝาพับที่ใหญ่ขึ้น โดยอาจมีขนาดอยู่ที่ สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ นิ้ว ใหญ่กว่าเดิมเกือบ สอง เท่า เมื่อเทียบกับจอ หนึ่งจุดเก้า นิ้วของ Galaxy Z Flip สี่ ส่วนหน้าจอหลักด้านในก็จะได้รับการอัปเกรดเช่นกันครับ โดยจะใช้กลไกบานพับแบบใหม่ ที่จะช่วยให้รอยพับตรงกลางของหน้าจอจางลงครับ แต่ยังไม่ทราบว่าจะช่วยลดความนูนเวลาสัมผัสด้วยหรือไม่นะครับ นอกจากข้อมูลที่เผยมานี้แล้ว ยังไม่มีรายละเอียดอื่นๆของ Galaxy Z Flip ห้า เผยมานะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะมีการเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ